ความกังวลอย่างยิ่งกับอนาคตของทีวีดิจิทัลในปี 2572 ที่กำลังจะมาถึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายฝ่ายจับตามองและกดดันให้กสทช.ต้องออกมาตอบคำถามอย่างชัดเจนถึงแนวทางพัฒนาธุรกิจโทรทัศน์ไทยในอนาคตสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยได้ยื่นทวงถามความชัดเจนถึงโรดแมปของอุตสาหกรรมทีวีที่กำลังจะหมดอายุใบอนุญาตในปี 2572 เพื่อให้ผู้ประกอบการมีเวลาวางแผนหลังจากนี้แต่เรื่องราวไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนผ่านจากทีวีอนาล็อกสู่ทีวีดิจิทัลนั้นได้รับความคาดหวังอย่างสูงว่าจะช่วยพลิกโฉมวงการสื่อและธุรกิจโฆษณาให้เติบโตอย่างมหาศาลแต่ภาพที่เกิดขึ้นกลับสวนทางกับความหวังนี้อย่างสิ้นเชิงธุรกิจทีวีดิจิทัลต้องเจอกับความท้าทายและความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับปราสาททรายที่พังลงง่ายดาย ไม่เพียงแค่รายได้ที่ไม่เป็นไปตามคาดผู้ประกอบการหลายรายล้มเหลวจนต้องปิดตัวทำให้จำนวนช่องทีวีที่มีชีวิตอยู่ลดลงอย่างน่าใจหายจากเดิมที่มีใบอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจมากถึง 40 ช่องตอนนี้เหลือเพียงแค่ 15 ช่องเท่านั้นและอีก 25 ช่องต้องจอดำจากตลาดไปอย่างถาวร หนึ่งในความพยายามสำคัญคือการจัดสัมมนาครบรอบ 10 ปีของทีวีดิจิทัลที่เปิดเวทีให้คณะกรรมการกสทช.ซึ่งประกอบด้วย 7 ฝ่ายที่มักมีความคิดเห็นแตกต่างกันมานั่งหารือและหาทางออกสำหรับอนาคตของทีวีดิจิทัลโดยเฉพาะเรื่องใบอนุญาตที่กำลังจะหมดอายุในปี 2572 และแผนการนำคลื่นความถี่ 3,500 เมกะเฮิรตซ์ไปประมูลในธุรกิจโทรคมนาคมแทน ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อตลาดทีวีดิจิทัล ล่าสุดนายสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลพร้อมด้วยคณะกรรมการและตัวแทนจากหลายช่องเดินทางยื่นจดหมายขอคำตอบจากประธานกสทช.เรื่องโรดแมปสำหรับอุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลหลังใบอนุญาตหมดอายุในเดือนเมษายน 2572 ผ่านผู้แทนประธานกสทช.ปรากฏว่าแม้จะมีการนัดหมายต้องการให้เรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีความคืบหน้าหรือถูกหยิบขึ้นมาหารือแต่อย่างใด นายสุภาพเปิดเผยว่าแม้จะมีการยื่นคำร้องและพบปะกับประธานกสทช.หลายครั้งนับว่าเกือบจะเกิดความเบื่อหน้าระหว่างกันเพราะความหวังในการได้รับคำตอบชัดเจนแทบจะไม่เกิดขึ้นจริงขณะที่การสัมมนาครบรอบ 10 ปีก็มีการรับปากอย่างมั่นใจว่าจะหาแนวทางที่เหมาะสมให้ได้แต่สุดท้ายกลับไม่มีความคืบหน้าอย่างแท้จริง ความล่าช้านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเวลาเท่านั้นแต่มีผลโดยตรงต่อธุรกิจที่ต้องวางแผนล่วงหน้าหลายปีทั้งเรื่องว่าหลังหมดใบอนุญาตจะมีการประมูลใหม่ต่ออายุหรือใช้โมเดลการดำเนินงานแบบใดเพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้นอกจากนี้โครงข่ายทีวีดิจิทัล Max ที่ส่งสัญญาณไปยังผู้ชมทั่วประเทศก็ต้องได้รับการต่ออายุใบอนุญาตก่อนเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับการรับชมของประชาชนซึ่งเรื่องนี้ผู้ประกอบการต่างอยู่ในภาวะกังวลและต้องเร่งขอคำตอบอย่างเร่งด่วน นายสุภาพเน้นย้ำว่าโรดแมปนั้นมีกรอบโครงสร้างอยู่แล้วและกสทช.ฝ่ายกิจการโทรทัศน์ได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดตอนนี้แค่ต้องการให้7กรรมการกสทช.ประชุมพร้อมกันและลงมติในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการประมูลใหม่หรือการต่ออายุใบอนุญาตสมาคมและผู้ประกอบการพร้อมรับทุกทางเลือกขอแค่มีความชัดเจนเพื่อ